รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระเป๋าสานเส้นพลาสติก คือ กระเป๋าบรรจุสัมภาระ ที่ถูกออกแบบมาให้มีความโดดเด่นที่วัสดุพลาสติกสีสันสดใส นำมาตัดต่อสลับสี หรือสลับประเภทของพลาสติก ทำให้เกิดความแตกต่าง ดูสวยงามไม่ซ้ำใคร กระเป๋าสานพลาสติกมีขนาดให้เลือกสรรหลากหลาย ตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่ ในรูปทรงที่แตกต่างกันไป เช่น กระเป๋าสานพลาสติกทรงช้อปปิ้งขนาดกลาง กระเป๋าสานพลาสติกทรงกลมขนาดเล็กสำหรับใส่ของจุกจิก กระเป๋าใส่แก้วน้ำ ขวดน้ำ เป็นต้น กระเป๋าสานเส้นพลาสติกในอดีต ในอดีตมีวัสดุหลักในการสานและการประดิษฐ์ คือ ต้นคล้า หรือไม้ไผ่ เพราะเป็นวัสดุธรรมชาติและหาได้ในพื้นที่ กระเป๋าสานเส้นพลาสติกในปัจจุบัน แรกเริ่มของการพัฒนาได้เปลี่ยนจากต้นคล้าหรือไม้ไผ่ไปเป็นเส้นพลาสติกที่ได้จากกล่องพัสดุ หลังจากนั้นได้มีการรับตรงจากโรงงานโดยเฉพาะ ทำให้มีสีสันมากขึ้น และนอกจากนี้กระเป๋าสานเส้นพลาสติกในปัจจุบันยังพัฒนาให้มีหลากหลายขนาด หลายรูปทรงมากขึ้น มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น เช่น ขนาดเล็กสำหรับแก้วเก็บความเย็นหรือขวดน้ำ เป็นต้น สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง วัสดุธรรมชาติอย่างไม้ไผ่ หรือต้นคล้า หายากมากขึ้น มีความยุ่งยากในกระบวนการเตรียมให้พร้อมนำมาสาน อีกทั้งในปัจจุบันเส้นพลาสติกนั้นหาได้ง่าย มีโรงงานรับผลิตโดยตรง สามารถกำหนดสีสัน ขนาดที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย ความเปลี่ยนแปลงทางยุคสมัย แฟชั่น ความนิยม เช่น เน้นความสวยงามมากกว่าการใช้งาน มีขนาดที่หลากหลายขึ้น เหมาะกับของที่ใช้ในปัจจุบัน เช่น ใส่โทรศัพท์มือถือ ใส่แก้วเก็บความเย็น เป็นต้น และขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูล คุณแม่ประวันรัตน์ สมดี หรือแม่อ้อ เจ้าของร้านเศรษฐีจักสาน อำเภอบ้านดุง
สวัสดีครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สวัสดีครับ ลานวัฒนธรรมสร้างสุขนวัตวิถี เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ สินค้าต่างๆมากมายนะครับ
ที่สร้างจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาขายในงานทุ่งศรีเมืองปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอสินค้า โอท็อป ตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับผม
ครับผมซึ่งเป็นสินค้าที่สร้างจากวิถีนวัตกรรมของชาวบ้านนะครับ จากอำเภอบ้านดุงครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้มันคืออะไรและสร้างมาจากอะไรมีความเป็นมายังไงครับผมเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเศรษฐีจักสานอำเภอบ้านดุงนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ ให้คุณแม่แนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
แม่ชื่อเอ่อประวันรัตน์สมดีค่ะ ชื่อเล่นก็แม่อ้อจ้ะ เป็นกลุ่มเศรษฐีจักสานจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีของเรานี่แหละค่ะ
ครับผมแล้วสินค้าในวันนี้ที่แม่เอามาขายในงานทุ่งปีนี้คืออะไรครับผม
เป็นพวกกระเป๋าตะกร้าพลาสติกของใช้ในครัวเรือนเรานี่แหละค่ะ จะมีแบบรูปแบบต่างๆ
แล้ว มีทำมาจากอะไรครับผม
อันนี้ทำมาจากเส้นพลาสติกค่ะ
อืมแล้วมันมีวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงยังไงคือหมายความว่าในอดีตเขาทำจากอะไรแล้วทำไมถึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลาสติกครับผม
แต่ก่อนปู่ย่าตายายเราจะนิยมสานพวกไม้ไผ่นะไม้ไผ่พวกอะไรเป็นอะไรค่านะไหม
อ่า
อ่าทีนี้ไม้ไผ่มันหายาก แล้วเราขั้นตอนมันเยอะ เราก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นเส้นพลาสติกค่ะ ก่อนจะเป็นเส้นพลาสติกเกรด เอ ซึ่งมีสีสันสวยงามอย่างนี้เราก็ใช้ที่รัดของก่อน ซึ่งที่รัดของมันจะแข็ง เวลาสานมันจะสานยาก เออเราก็พอดีมีโรงงานที่เราดีลกับโรงงานแล้วเขาผลิตเส้นพลาสติกขายแล้วก็ไปซื้อมาค่ะ แล้วก็มามันจะมีสีสันที่สวยงามวัยรุ่นเหมือนพวกหนูน่ะ สามารถถือได้เลย จะมีสีพาสเทลอย่างนี้ที่เห็นนี่อ่าสวย ซึ่งมันจะให้สีสันสวยขึ้น แล้วก็น้ำหนักก็เบาคุณสมบัติของเขา
ก็ขอบคุณนะครับ